Roger Bacon พระนักวิทยาศาสตร์ผู้ศึกษาเรื่องราวต่างๆผ่านการทดลอง Roger Bacon เป็นนักบวชชาวอังกฤษ เป็นผู้วางรากฐานนะครับให้กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ทั้งแนวคิดในเรื่องของคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ทัศนศาสตร์ และการเล่นแร่แปรธาตุ โดยเขาเนี่ยได้เขียนผลงานต่างๆ รวมเล่มไว้ในงานเขียนที่ชื่อว่า Opus Majus หรือว่า Great Work ซึ่งเป็นงานที่เขาได้ทูลถวายต่อสมเด็จพระสันตะปาปาคลีเมนต์ที่สี่ เพื่อเป็นข้อร้องทูลในการปฏิวัติศาสนจักร แต่น่าเสียดายที่พระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์ก่อนที่จะได้อ่านงานของเขา แม้ว่าเบคอนจะเป็นพระฟรานซิสกันเช่นกัน แต่ว่ามุมมองที่หัวรุนแรงขนาดนี้ทำให้บรรดาฟรานซิสกันคนอื่นๆมองว่าเขาอาจจะเป็นภัยต่อศาสนจักรจึงถูกขังติดคุก ด้วยแนวคิดของเขาที่เป็นพวก Empiricism หรือว่าประจักษ์นิยม ทำให้เขาได้ปรับปรุงการศึกษาเรื่องของแสงจากงานเขียนของอัลฮาเซน ทำให้เราได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆในด้านของทัศนศาสตร์มากขึ้น อีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆของเบคอนคือการอธิบายการใช้กันพาวเดอร์หรือว่าดินปืนให้คนยุโรปได้รับรู้ แม้ว่าในจีนจะมีการใช้มาอย่างยาวนานและก็แพร่หลายแล้ว แต่สิ่งที่เบคอนทำนั้นคือการทำให้ยุโรปมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มากมายแล้วก็ทรงพลังมากขึ้น ด้วยความใฝ่รู้และก็ความสามารถของเขาทำให้เบคอนได้รับการขนานนามว่า Doctor Mirabilis หรืออาจารย์ผู้มหัศจรรย์
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ